จะมีนักแสดงนะคะมาร่วมกันค่ะก็คือ อันนี้ก็คือเกือบทั้งหมดแล้วนะคะก็ทั้งทีมไทยแล้วก็ทีมเกาหลีค่ะเพื่อมาบวงสรวงเปิดแบบเหมือนเอาฤกษ์เอาชัยนะคะก่อนที่จะเปิดกล้องในเดือนตุลาค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงตัวซีรีส์ตัวนี้สักนิดนึงค่ะมันเป็นซีรีส์แนวไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ซีรีส์ Bangkok Boy Series นะคะก็จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องของแนวแก๊งนะคะซึ่งเป็นแก๊งทั้งไทยแล้วก็เกาหลีค่ะซึ่งโดยปกติแล้วค่ะเราก็อาจจะเห็นแต่ไทยไทยนะคะแต่ว่าครั้งนี้เราก็เหมือนมาทำในรูปแบบใหม่ค่ะให้เห็นทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมของไทยแล้วก็เกาหลีที่แตกต่างกันด้วยนะคะหนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของฉากแอคชั่นด้วยค่ะก็อยากจะให้แบบเหมือนเปิดมุมมองใหม่กับการที่เป็นซีรีส์วายนะคะว่าเราก็ยังมี ใน part ของแบบแนวหนังแอคชั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้ ให้แบบเห็นแนวใหม่ด้วยแล้วก็เนื่องจากว่าเรานำทั้งไทยแล้วก็เกาหลีซึ่งเป็นเกาหลีจริงๆ
จริงๆครับ
แบบตอนนี้ก็พูดไทยได้แบบนิดเดียว
นิดนึงฮะใช่ใช่ครับ
ได้นิดเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะซึ่งก็เราก็นำมาเพื่อที่อยากให้มันเห็นถึงความแตกต่างค่ะซึ่ง The Bangkok Boy Series ค่ะนอกจากจะมีในเรื่องของวายแล้วนะคะก็ยังมีคู่ของยูริด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เรียกว่ารวบรวมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
เนื้อเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับ กลุ่มเด็กไทยกับเด็กเกาหลีนะครับ คือ บน มีความขัดแย้งกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความขัดแย้งเนี้ยดันไปอยู่บนเวทีของความขัดแย้งของกลุ่มผู้ใหญ่ที่เป็นกลุ่มแบบที่อยู่สูงขึ้นไป คือสุดท้ายแล้วระดับความขัดแย้งของตั้งแต่รุ่นเด็กๆเนี่ยมันก็เลยขยับพัฒนาไปจนกลายเป็นเรื่องที่แบบใหญ่โตไปเลย แล้วก็คือทำให้เด็กๆเหล่านี้เหมือนกับได้เรียนรู้ แล้วก็เติบโตขึ้นมาจากความเจ็บปวดแต่ว่าเด็กพวกนี้จะก้าวข้ามความเจ็บปวดเหล่านี้ไปได้ยังไง เป็นช่วงอาจจะคล้ายๆมีความ coming of age หน่อยๆนะครับแล้วเรามองว่าซีรีส์ตัวนี้เราอยากจะนำพาซีรีส์วายเนี่ยให้ เราอยากให้ช่องเนี้ย เป็นมิตรกับคนดูกลุ่มอื่นด้วย คือเราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นหนังเรื่องนึงนะที่มีความรักของผู้ชายกับผู้ชายแล้วก็มันมีความรักที่หลากหลายนะครับก็คือมันก็คือเป็นช่องหนังเรื่องนึงที่อยากให้คนเนี่ยโฟกัสที่เนื้อเรื่องแล้วก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งสายวายก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับมันแล้วอยากให้ คนดูกลุ่มอื่นเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยซีรีส์วายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ แบบมารักๆคล้ายๆกันแต่มันมีเนื้อหาจริงจังเหมือนกับซีรีส์ช่องอื่นทั่วไปเหมือนหนังช่องอื่นทั่วไปอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆก็มีแผนเรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้นนะครับแต่คืออาจจะไม่แบบ expert ขนาดนั้นแต่ก็ให้ อย่างน้อยให้เราแบบสื่อสารเบื้องต้นกันได้งั้นก็มีแผนให้นักแสดงเกาหลีเนี่ยมาเรียนไทยเบื้องต้นบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราก็มีล่ามนะครับแต่ด้วยความมืออาชีพนะครับไม่ว่าจะซึงโฮหรือชิยอนเนี่ยก็มีผ่านการแสดงมาบ้างแล้วซึ่งเราก็มองว่าเขาเป็นมืออาชีพ เราสื่อสารกันด้วยศาสตร์ศิลปะก็ผมว่ามันน่าจะเข้าใจกันง่าย ในบริบทของเรื่อง ถ้าเป็นเกาหลีอยู่ด้วยกันเนี่ยจะให้เขาพูดเกาหลีแต่ถ้าหากอยู่ในแล้วแต่บริบทของซีนครับบางซีนที่ฝั่งเกาหลีอาจมีต้องพูดไทยบ้างหรือคนที่เป็นคนไทยในบางซีนอาจจะต้องพูดเกาหลีอย่างเงี้ยครับคือ เราเคยผ่านการทำงานที่แบบให้ต่างคนต่างพูดแล้วมันไม่อินเราก็เลยพยายามที่จะอย่างน้อยเนี่ยให้เขาเข้าใจ meaning ของมันแล้วก็ อาจจะมีภาษาคาราโอเกะช่วยอะไรเงี้ยฮะก็อยากให้ก็ท้าทายแหละ ก็คิดว่าจะลองว่ามันแบบ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอาจจะเป็นช่วงมีนาเมษาปีหน้าครับ
ในส่วนของเคมีของนักแสดงหลักเนี่ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
นักแสดงเป็นไงไหม
อ๋อ
เทปกับ
วันที่ลองมา test กันวันที่แบบมาโอ้น่ารักนะน่ารักอยู่ขนาดแบบยังสื่อสารกันไม่ได้ 100% นะ <laughs> ยังแบบยังพี่หยอกอะไรผมว่ามันเขาน่ารักอยู่น่ารักน่ารักครับ
ครับ
เราคิดว่าคู่นี้น่ารัก
เทปล่ะคะเป็นยังไงบ้างพอได้เจอคู่พระคู่นายเอกของเราเลย
ครับผม คือจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะอย่างที่บอกคือน้องเขาเป็นคนเกาหลีเนาะแบบเกาหลีแท้ๆเลยแล้วก็พูดภาษาไทยมันยังไม่ได้ผมก็ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษแล้วเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆเลยแล้วก็ต้อง
สื่อสารทางสายตา
มาเข้า ใช่ต้องมาเข้าบทกันมาอะไรกันอย่างเงี้ยอย่างที่พี่โซ่บอกครับมันก็ต้องลองดูก่อนใช่ครับใช่ครับประมาณนี้
อันนี้เราได้มีการฝึกเรียนเบื้องต้นหรือยังคะเพราะว่าผู้กำกับเขาก็ต้องฝึกเรียนภาษาเกาหลี
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาเกาหลีด้วยกัน
เรียนด้วยกันครับเรียนด้วยกัน
ใช่ต้องไปเรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้นด้วยกันฝั่งเกาหลีเขาก็ต้องแบบฝึกเรียนภาษาไทยด้วยใช่ครับ
우선 아직까지 되게 믿기지가 않고 그리고 이런 좋은 기회를 만나게 돼서 너무너무 영광입니다. 그래서 함께 촬영을 최선을 다해서 열심히 하도록 하겠습니다.
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับนิดหน่อย
감사합니다.
เอาไม่ใช่
ให้คน
แป๊บ
<laughs>
เขาบอกว่า รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันครับผมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับ
อืมโอเค
เห็นไหม
เอาเขาว่าพอมาร่วมงานได้เจอกับเทปแล้วเป็นยังไงบ้าง
그 형 그 대본이 이제 같이 하잖아요. 실제로 만나니까 소감이 어떤지.
아, 이미 한 번 만난 적이 있었는데 너무 잘생기셔가지고 예, 빠져들어서 연기를 할 수 있을 것 같아요. <laughs> 감사합니다.
บอกว่าไม่ได้เจอกันครั้งแรก เขาบอกว่าเขาพี่เทปหน้าตาดีแต่ว่าแสดงน่าจะเป็นเรื่องง่ายแล้วแหละครับ แสดงเรื่องหลักๆคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
จะได้อินง่ายๆ
จะได้อินง่าย
พูดไทยได้ป่ะพี่ ซึ่งโฮด้วยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเกาหลี
ครับ
มาร่วมงานกับโปรเจกต์ไทยเขาเป็นยังไงบ้าง
แปล
그 형이 이제 새로운 프로젝트를 시작하는데 소감 물어봤어요.
일단 이렇게 큰 프로젝트에 참여할 수 있게 돼서 정말 영광이고 제가 꿈이 있는데 제 꿈은 태국에서 가장 유명한 한국인이 되는 게 꿈이라서 그 꿈을 일단 이 첫 스텝을 방코크보이로 잘 밟아서 그 꿈을 이뤄나가겠습니다. 감사합니다.
เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมโปรเจกต์ใหญ่อันนี้ครับ เขาบอกว่ามีความฝันเขาอยากจะเป็นดาราคนเกาหลีที่ดังในประเทศไทยครับ
ว้าว
ก็เลยอันนี้อาจจะเป็นก้าวแรก
บอกเขาว่าดังแน่นอนหล่อขนาดนี้
형 무조건
จริงนะหล่อจริงนะ เป็นเกาหลีที่หล่อมากเลยนะ
잘생겼다고.
แต่ฝั่งไทยก็ไม่น้อยหน้านะครับ บอกเลยว่าฝั่งไทยเราก็ไม่น้อยหน้านะฮะ
อยากถามเพิ่มเติมว่าเขาจริงๆเขาเคยมีโอกาสได้ดูซีรีส์ไทยมาก่อนปะซีรีส์วายของไทยมาก่อนไหมคะเพราะเขาต้องมาเล่น
그 혹시 형 그 드라마 태국 드라마 약간 이쪽 YCD 본 적 있어요?
막 다 챙겨본 적은 없는데 그래도 몇 개 이렇게 이제 연기를 해야 되니까 조금 찾아서 본 적은 있어요. 근데 아직 집중해서 본 적은 없어서 앞으로 좀 더 이렇게 더 찾아서 많이 볼 예정입니다.
เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็ตอนนี้กำลังพยายามดูคลิป แล้วก็เรียนรู้จากมันอยู่ครับผม
ชี เคยเล่นซีรีส์วายมาก่อน
คน
ชียอน
ชียอน
เคยเล่นมาก่อนไหม
치환이 형은 그 이쪽 CD 그 YCD 한 적 있어요?
Y? BL. 아, BL?
네.
없어요. 한 적 없어요.
ไม่เคยเลย
ไม่เคย พี่ยังฟังรู้เรื่องเลยไหม
그냥 그 태국에서 촬영하는 게 이번이 딱 처음입니다. 네.
เขาบอกว่ามาที่ไทยอันนี้ถ่ายครั้งแรกเลยครับผม
หมายมันเท่งตั้งแต่บวงสรวงแล้วนะ แล้วก็เป็นคือโลกมันเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ดาราแม่เหล็กผมว่าอีกหน่อยไม่มีละอยู่ที่ว่าเราอ่ะมีศักยภาพแค่ไหนนะครับ แล้วก็เรารักการแสดงแค่ไหน ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันเจ๋งอะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องลดอายุลงเพื่อแอคชั่นว่าไหม
เพทายเองล่ะคะเป็นยังไงบ้างโปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้ครับ <coughs> ตอนแรกเขาบอกว่ามันเป็นซีรีส์วายครับ เราก็คิดว่ามาสบายสบายต่อยกันทั้งเรื่องเลย ก็ดีครับอ่านดูจบแล้วสนุกมาก ก็คือโอ้โห มันแน่นอนมันแน่นอน
แอคชั่นนิดหน่อยนะจะไม่นิดหน่อย
ไม่นิดเลยครับ
แสดงว่าเราต้องบูเยอะเลยในเรื่อง เข้าทางไหมคะเข้าทางเราไหม
ถามเทปได้ครับ ผมตามเทปไปทุกที่เลยครับประหนึ่งว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นกิ๊กเทปอะครับ
ต้องมาร่วมงานกับนักแสดงเกาหลีด้วยเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคนเราก็เป็นรุ่นใหญ่ต้องเป็นรุ่นน้องเป็นนักแสดงเกาหลี
เพราะผมโชคดีครับผมไม่ต้องอันยองอะไรเท่าไหร่ ผม
ยังไม่รู้เลย
ผมอยู่แต่ค่ายมวยครับ นู่นเลยครับคุณเทปเขาอันยองตลอดเลยครับ
คือตอนนี้โลกมันเปลี่ยนมัน connect กันหมดเลย LGBTQ แล้วก็ กลายเป็นเรื่องของความรักนะครับเป็นเรื่องของศิลปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะถูกใจคนทั่วโลกสามารถดูได้ด้วยความมันแล้วก็ด้วยความรักที่ไม่มีขอบเขต
พี่เอมีสาระมากเลยครับ
จริงเหรอผม50แล้วว่าก็มีสาระ ครับ ให้น้องฝากไหมครับ
หรือ
2 3
ระวังร่วง จับไว้ สาว
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะจ๊ะจ๋าจินจุฑาสิริเพ็งค่ะรับบทเป็นเหมยค่ะเป็นน้องสาวพี่เทปค่ะ
ค่ะชื่อทูลี่ค่ะไอรินพงษ์ลังรองค่ะ รับบทเป็นเชอรี่ค่ะเป็น แฟนเหมยค่ะ
การต้องมาเล่นในความเป็นยูริของเราเป็นยังไงบ้างคะทำการบ้านยากง่ายยังไง
ก็ ของหนูก่อนก็ได้ค่ะก็ของหนูก็คือตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่เล่น ซีรีส์แล้วก็มีคู่เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็สนุกค่ะ ต้องทบทวนบทเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็ค่อนข้างมีประสบการณ์แล้วหนูก็ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยคือแกะใหม่แกะกล่องมาค่ะ
ใช่คือจ๋าก็จะเป็นก็เคยผ่านงานยูริมาบ้างแล้วค่ะก็หลายๆคนอาจจะพอทราบแล้วก็คอยบอกน้องแล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องทำการบ้านเลยคือเคมีของเราสองคนใช่แต่ว่าเท่าที่ลองคุยกับน้องแล้วก็จากการ cast อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ใช่ไหม
ใช่แหละใช่ค่ะใช่สิเราเข้ากันได้ดีค่ะ
ก็เป็น feel คนเป็นคนตลกเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างน้องก็เรียนที่มหาลัยเดียวกันกับจ๋าเหมือนกันก็ได้เจอกันบ่อยมากขึ้น
เป็นรุ่นน้องที่มอแล้วก็บังเอิญนะคะเป็นรุ่นน้องในคณะด้วยค่ะอยู่คณะเดียวกัน
ก็เลยจะได้แบบพูดคุยกันบ่อยมากยิ่งขึ้นค่ะก็เลยจะไม่ค่อยกังวลเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ใช่คิดว่าปรับจูนกันได้ค่ะ
ไม่กังวลจริงเหรอ
ไม่กังวล
ไม่กังวลก็ไม่กังวลค่ะ
จะเป็นประมาณยังไงบ้างคะ
ถ้า character ของตัวเหมยนะคะก็จะ ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเป็นเด็ก
อ่อนต่อโลก
ใจแตกเลยก็ได้ค่ะเนื้อหามันก็แอบค่อนข้าง ท้าทายสำหรับตัวจ๋านิดนึงค่ะใช่แล้วก็เป็นบทที่อายุประมาณ 17-18 ประมาณนี้ค่ะใช่หนีออกจากบ้าน feel นั้นก็รอติดตามชมกันค่ะแล้ว
ค่ะ
ของเชอรี่เป็นไงคะ
ของเชอรี่ก็จะตรงข้ามกับเหมยอ่ะก็คือเชอรี่จะเป็นคนที่แบบ ห้าวๆกวนๆแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแคร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนสุดโต่ง
ใช่ซึ่งค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวจริง
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ในเรื่องนะคะเชอรี่ก็จะปกป้องเหมยนะคะ
ใช่ก็จะคอย support กันประมาณนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝาก The Bangkok Boy Series ด้วยนะคะ ก็เป็นผลงานที่จริงๆแล้วก็เป็นความตั้งใจ ไม่น่าจะเป็นแบบ จากแค่ที่บริษัทอย่างเดียวค่ะ ก็คือทุกคนเนี่ย ใช้เวลา cast นักแสดงเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ปีล้มล้มเลิกเลิกเนี่ยมาหลายครั้ง เพราะว่าเราแบบบางทีเราก็เอ๊ะเราจะสื่อสารในเรื่องของการสื่อสารจะคุยยังไงกับเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีผู้ใหญ่ก็มีเหมือนบอกว่าบางครั้งว่าเออเนี่ยถ้าเกาหลีคนเดียวยังยากแล้ว ตอนนี้เราเอาเกาหลีมาถึงแบบ 5 คนเป็นแก๊ง
แก๊ง
ซึ่งก็ในเรื่องของการสื่อสารมันสำคัญมากจริง ๆ ค่ะล้มล้มเลิกเลิกหลายที และจนสุดท้ายค่ะ ทุกคนก็บอกว่าอ่ะเราจะต้องไปพร้อมกันไปต่อ
ต่อ
ก็พร้อมที่จะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราตั้งใจมาก ๆ จริง ๆ อยากจะฝากผลงานเรื่องนี้ด้วยนะคะ กับ The Bangkok Boy Series นะคะ ทั้งทีม ทั้งนักแสดงไทย ทั้งนักแสดงเกาหลีนะคะ แล้วก็ทุกๆ คนผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนทุกที่เลยนะคะ ก็ จะเปิดกล้องเดือนตุลานี้ แล้วก็จะได้ชมเนี่ยเดือนมีนานี้ค่ะ เดี๋ยวช่องทางอาจจะมีการแจ้งแล้วก็มีการแถลงข่าวอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวประมาณเดือนพฤศจิกาอีกทีหนึ่งค่ะ จะมีแบบว่าให้ชมเป็นแบบอาจจะเป็น EP 0อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้ชมกันก่อนค่ะ